มันจะตอบยากนะ <laughs> กลุ่มที่บอกฉันได้ก็ฉันได้นะของดิบ
พระอาจารย์ครับ ถ้าญาติโยมเอาอาหารญี่ปุ่นปลาดิบ ของดิบอะไรพวกนี้มาถวายไม่ทราบว่าพระท่านสามารถฉันได้ไหมครับ
ถ้าคุยกันในส่วนของ สิ่งที่ชาวโลกยังมีความสงสัยบ้างนะในเกี่ยวกับสิ่งที่ถวายพระนะบางคนก็ถกเถียงกันว่าอันนี้ควรถวายอันนี้ไม่ควรถวายนะอย่างเราเจอในข่าวทั่วๆไปเนี่ยบางทีเจอข่าวพระไปนั่งไปนั่งฉันไปนั่งปรุงกันเองนะบางทีบอกว่าถวายญาติโยมถวายของดิบอะนะของดิบบ้างเออย่างนี้ได้ไหมก็จะเป็นคำถามที่ยังถกเถียงกันอยู่เหมือนกันถ้าจะบอกกันง่ายๆมันก็จะมีอยู่สองส่วนคือคำว่าโลกวัชชะคือชาวโลกติเตียนนะเวลาทำไปแล้วบางอย่างแม้นบางอย่างถูกต้องเหมาะสมแต่ว่าชาวโลกมองว่าไม่เหมาะสมอันนี้เป็นโลกวัชชะอย่างที่สองก็คือปัญญติวัชชะคือพระวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เนี่ยติเตียนว่าเป็นพระไม่ควรทำ ฉะนั้นบางทีเนี่ยญาติโยมท่านยกเลยเนี่ยนะอย่างเช่นอาหารดิบๆเนี่ยญาติโยมก็อยากจะถวายท่านให้ท่านได้มีโอกาสพิสูจน์ลองบ้างอาหารญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้างเนี่ยอยากให้พระท่านได้ลองชิมของแปลกๆใหม่ๆเป็นความตั้งใจดีของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพระก็ต้องมานั่งนึกว่าเอ ถ้าฉันฉันรับไปฉันฉันไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับถ้าพิจารณาได้พระจัดการตัวเองได้ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือการรักษาศรัทธาพระทั่วไปก็จะเจอปัญหาข้อนี้คือทำอย่างไรเราจะไม่ทำให้ศรัทธาของญาติโยมนะตกไปเขาโน้มตั้งใจถวายแล้วบางทีพระก็อาจจะต้องรับไว้รับประเคนไว้ส่วนที่ว่าจะฉลองด้วยวิธีใดๆเนี่ย ก็อยู่ที่มุมมองหรือว่าความสามารถอย่างโยมจะมาถวายหมูกระทะอย่างเงี้ยถามอาตมาภาพถามว่ารับไหมก็ต้องบอกด้วยความเต็มใจว่ารับแต่อาตมาภาพจะทำอย่างไรต่อจากนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาเหมือนกันนั่นคือปัญญติวัชชะเรื่องแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัติไว้พระจะไม่ปรุงอาหารจะไม่ปรุงเองหรือแม้แต่ผลไม้เนี่ยเวลาโยมถวายเนี่ย โยมถวายถ้าผลไม้เป็นลูกๆเนี่ยไม่ได้ แต่ว่าโยมก็บอกว่าอยากจะถวายทุเรียนสักลูกหนึ่งก็ยกท่านทั้งลูกเลยอันเนี้ยก็ถือว่าผิดเหมือนกันแม้จะเป็นทุเรียนที่พร้อมแล้วให้ท่านไปแกะเองมะม่วงให้ท่านไปปอกเองผลไม้ให้ท่านไปฝานเองทุกอย่าง ถือว่าผิดหมดเลยฉะนั้นของที่จะถวายอย่างถูกต้องของเหล่านี้ต้องทำพร้อมสำหรับฉันเลยอันนี้เป็นปัญญติวัชชะแต่ชาวโลกก็บอกว่าอยากให้ท่านได้ของที่มันสดมันใหม่จริงๆก็เลยถวายให้ท่านไปแกะเองอย่างเงี้ยก็อยู่ที่มุมมองหากว่าเราท่านทั้งหลายถวายตั้งใจดีอ่ะอาตมาภาพบอกอย่างนี้แล้วกันเมื่อเราเริ่มต้นที่เจตนานะเจตนาดีเป็นบุญในเบื้องต้นแต่หากว่าเราทำอย่างเข้าใจ นะเราก็จะไม่สงสัยในเบื้องปลายบุญกุศลก็ไม่หายแน่นอนนะอนุยืนยันกับเราท่านทั้งหลายอย่างนั้นไม่ว่าจะถวายอะไรก็ตามแต่สำคัญที่สุดก็คือของนั้นเหมาะกับพระไหมถวายของที่เหมาะกับพระแล้วก็พระท่านได้ใช้จริงๆเนี่ยก็เป็นเรื่องดีอนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ตั้งใจจะถวายแต่ก็อย่าได้จิตใจตกหล่นไปกับพระไม่ฉลองศรัทธาเพราะถวายไปแล้วสมเจตนาเราก็เป็นบุญเป็นกุศล ขอเจริญพร แต่ก็ตอบยากนะ ถ้าตอบเอาใจเอาใจคนรุ่นใหม่บางทีคนที่ถือวินัยตามพระวินัยก็ไม่ได้ ไม่ได้ ก็กลายเป็นฉลองศรัทธาเอาแบบสบายใจเล็กน้อย อืมอ่าลักษณะนี้ก็ได้ เอาอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปหมูกระทะอีกก็จะเป็นเรื่องอีก เนี่ยถ้าไปถามอย่างไปหาหมูกระทะอีกก็ ก็เห็นพระทั่วไปก็โอเคอยู่อย่างเงี้ยมันแต่มันก็ถ้าปรุงเองก็เดี๋ยว โลกมันมีสองกลุ่มไงกลุ่มที่ถือวินัยจ๋าเลยก็ ก็ลำบาก นะ โยมอยากถวาย อืม ก็ประมาณอ่าอยู่ในข้อนี้อย่างเงี้ยก็ได้ รับไว้ เจ้าอยู่เหรอ